ละทุกคนตามฉันมา น่าจะเป็นแถวนี้ไม่ผิดแน่ๆเลย ระวังตัวด้วยนะมันอาจจะมีเยอะก็ได้ไม่ต้องห่วงหรอกเราพร้อมลุยอยู่แล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะเพื่อน
ไม่รู้สิแต่น่าจะอยู่แถวนี้แหละเอ๊ะอะไรกันนะ
หาปืนไม่เจอเลย
อะไรกันนะ
แหวกระทะไปทอดไข่ได้ไงวะ
ฉันจัดการเอง
แค่กระทะกูก็จะสู้แม่งเอามาได้เลยกูกลัวเต็มที่แล้วเนี่ย
จัดการมันทุกคน
โดดลงมาเจอแต่กระทะมันจะมากไปแล้วนะเว้ย
เจอนี่หน่อยเป็นไง
โยนมาทำไมเอากลับไป
เออไม่นะ อย่าเข้ามานะฉันกลัวแล้ว
เพื่อน ระวังตัวด้วยนะ
แต่แม็กยังไงวะเนี่ย
นี่ เอานั่นแหละตู้ได้ปืนไม่กระสอบเนี่ยเก็บเผื่อไปขายด้วยละกันฮะ
เออคือ
ฉันฉันอะไร
ฉันเออฉันจะฆ่าแก
ฮะ
กูยอมมึงแล้ว
ดีมาก อะไรนะ
มันคือไก่ชนของพ่อฉันเอาไปทานไปมื้อเย็นละกันนะอ่ะฉันให้นายก่อนตายนายจะเลี้ยงมันก็ได้นะ
อืมดีมากฉันว่าฉันจะเลี้ยงแล้วเอาไข่มันมาทอดดีกว่า ฮะยอมแล้วงั้นเหรอ
เลี้ยงผมเถอะนะอย่ากินผมเลย
เลี้ยงเพื่อเอาไข่ไปทอด
Counter-Strike กับเน็ตที่โคตร ping
อืมโผล่มาแล้วจะยิงให้ดูแล้วมันจะให้ตายสักแกนี่นี่นี่เฮ้ยปืนเรามันพังหรือไงเนี่ย ก็ไม่นะ
จังสีมันต้องถอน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 
ทำบ้าอะไรของมันวะเนี่ยสงสัยจะเน็ต ping ละมั่ง อืมได้แนวคิดดีๆแล้วนี่ นี่นี่แทงเขาให้เจาะเฮ้ยฉันจะทำแบบนี้มานานแล้วหำหายแล้วมึงอะไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอเนี่ยบ้าไปแล้ว
ถอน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 
เฮ้ยเน็ตนายคงจะ ping มากสินะงั้นฉันจะมอบสิ่งนี้ให้นายแล้วกันลูกน้อยนาน่ะนายรู้จักไหมแล้วมันจะเอาจะ ดีนะที่ยังไม่ถอนสลักออกเนี่ย โอ้ยเอวเคล็ด
เฮ้เพื่อนเราอยู่ไหนนะโอ้ยจะไปโอ้อุ้ยเขากำลังมีความสุขกันเลยเรามาขัดจังหวะเขาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเอาล่ะนะเอ๊ะเพื่อนมาก็ดีแล้วมาช่วยกันหน่อยสิ
เออไม่เอาหรอก
อะไรของมันวะเนี่ย ช่างเถอะ
ถอนถอนถอน
เฮ้ยหายปิงแล้วเหรอเฮ้ยมันยังไม่โดนว่ะ
ถอนถอน
โอ้ยเกือบไปแล้ว มันไม่โดนเราใช่ไหมเนี่ย โล่งไปที
ถอนถอน
เอ้ยจิบหายแล้ว
เน็ตฉันกลับมาแล้วเอ้าแล้วใครมาตายตรงนี้วะเนี่ยไหนขอพิสูจน์ศพดูหน่อยสิ ปุ๊ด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  เออแต่กระตุกอีกแล้ว
ฟวยเอ้ย
ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Nuclear Production แต่ง original คลิปวิดีโอให้เสียงภาคโดยโล